พ่อแม่พี่น้องสายบุญคือเก่าครับอ่ะเสี่ยจวนเพิ่นสิฝันแบบใดได้เลขมาตัวใดครับก็ติดตามไปพร้อมกับแอดยิมครับสวัสดีครับเสี่ยจวนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับเอฟซีครับเมื่อนี้ไป
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เอียก็ไปวัดมหาเตมา
ครับไปวัดหัวตะมา
ค่ะ
เล่นดวงมานี่เลยนั่นสินะ
โอ้ครับผม
เล่นดวงมาหา เอฟ ซี โลด
ครับคิดฮอด เอฟ ซี คือกันนั่นบ่ครับเสี่ย
แม่นเขาว่ามันบ่ถือเด้อ
ครับ
นายหลายอย่างมาคือเป็นปรากฏการณ์จังซั่น
ครับ
เรียกว่าเขาจักตัว
เรียกว่าเขาจากตัวงวดนี้งวดนี้แก้ตัวไหม
แม่น
ครับได้รอบปีก็ว่าได้
เออบ่เคยพลาดจังซี่ก็สักพลาด
ค่ะ
ครับรอให้เจ้ามือใจดีก่อนงวดเมื่อกี้นี่
เออ คือคือฝันนอนยิ้มคือว่าหมู่เขาเอาไก่มาให้แหม
ครับโอ้งวดที่ผ่านมาบ่ครับ
เออว่าเออไก่มาให้แบ่งให้ผมหาตัว
ครับ
แบ่งให้ผมหาตัว
อืม
ผมคิดว่าจะเป็นหาหานำ
งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
เออที่มันเป็นสี่หกคือว่าให้ของผมหกตัวให้ผมสี่ตัว แม่นบ่ไม่ได้ถือเลยยิ้มเนาะ
<laughs> ครับไก่ไก่สิบตัวเนาะ
ค่ะ
เออก็ให้ ก็ให้บ่เปลี่ยนผมก็ให้ก็ได้
ค่ะ
น่าจะให้ของผมหกตัวให้ผมสี่ตัวไม่เป็นสี่หกกันพอยิ้มบางนึงเนาะ
ครับผม
โอ้ยให้ผู้ละห้าตัว
<laughs>
<laughs> แต่ว่านายแล้วขอโทษหลายๆเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับผมอ่างวด
ผมอยากให้ถืออีหลีแต่บ่ถือ
ค่ะ
ครับผม
เออผมก็ว่ามันคักที่สุดล่ะผมฟันมันนึงก็ได้
ครับผม
คัดแล้วคัดอีกเพราะว่ามัน จะได้กับแมนนั้นโนแมนเด้บ่า
อ่า <laughs> ว่าฝันคันไก่คัดคัดมาให้แล้ว
เออฟันว่าเขามาหาแม่คู่แล้วว่าเขาหนีจากเอ่อเมียเขามานะเมียเขาไล่หนีนะ
ครับผม
ผมคิดว่าจะเป็น หาหาแบ่งกันผู้ละหาตัว ไอ้แบ่งผู้ละสี่กับหกน้องจะถือไม่ได้ถือ
ครับผมน่าจะเสียจวนหกตัว
เออให้หมดสี่ตัวเลย
ให้แม่คู่สี่ตัวกันนะ <laughs> เขาเก่งๆ
ไม่ได้ถือเนาะ
ครับผม
โอ้ยนายหลายฝันถืออยู่แต่บ่ได้
<laughs> ครับผม
งวดนี้เอาไหมงวดนี้
อ่ะงวดนี้เอาไหม
อืม
เออ
ฝันว่านั่นเด้อันนี้ไป ไปอีหยังไปอันไปอำเภอคือไปทะเบียนบ้านไปไปไปเฮ็ดทะเบียนบ้านใหม่
โอ้ไปจดทะเบียนบ้านหรือว่าไป
เออไปเฮ็ดสิเฮ็ดบ้านใหม่เฮ็ดเออขอบ้านเลขที่ใหม่
เฮ็ดบ้านใหม่ ครับไปขึ้นทะเบียนบ้าน
อืมเจ้าให้ให้บัตรคิวดิ
โอ้ให้บัตรคิวงวดเนี่ย
อืม
อืม
เป็นโตเลยเด้บัด
เป็นตัวเลยอ้าวพี่น้อง
มันจะคิวบ่บัด
เป็นตัวเลยบาทนี้
<laughs> เอาเอาเอาแค่ๆเลยเนาะ
<laughs> ได้ เอาแขนแขนเลยครับ
บ่เอาหลายตัวเอา
ครับ
ที่แรกกันหยิบขึ้นมา กดที่แรกแล้วมาสองอันมีสามสี่กับสามห้าไง
โอ้ครับกดที่แรก
เออกดแล้วมันมัน ผมผมกดยาวผมเราแรกติดกันมากสองใบแม่
ครับผม
สามสี่กับสามห้า
สามสี่กับสามห้าพี่น้อง
เอาขึ้นไปจังซั่นนั่นดอกมันบ่ถือเลยติบัน
อืม สามสี่ สามห้า
เออยิ้มก็เคยกดอยู่แล้วไปเอาบัตรคิวเนาะ
ครับผมเรียนด้วยๆมาแล้ว
กดเออมันแล้วว่ากันกูจึงแม่งไปแล้ว
<laughs> อันนี้คือความฝันนะครับเด้อ
แม่นความฝันว่าแม่นอันอันเด้ว่ามันไปกดเด้อันอัน
อืม
อันนี้ความฝันนะครับ
ครับ
คือว่าไปขอบ้านเลขที่ไม่ใช่บ้านเลขที่จำบ่ได้อยู่ ไปขอเนื้อสร้างบ้านขายนะครับ
ครับผม
ไปขอบ้านจังซี่นะได้ไปดูได้ฝัน
เอาเสี่ยจวนมันทำธุรกิจคือสร้างบ้านขายครับผม
เออนั่นละนั่นละนั่นละเออ
บัดนี้ได้ไปขอบ้านเลขที่ไหม
เดี๋ยวให้กดบัตรคิวรอนะ
ครับ บัดนี้บ้านเลขที่ได้ไปบัดนี้ครับเสี่ย
ยัง
ย่างก็ได้ได้
บ่ได้ได้ได้บัตรคิว
ได้แต่บัตรคิว
แล้วเลยหูเมียก่อนเลยว่า
อืม
มันแม่นล่ะบ่ว่า ลองเบิ่งว่าบอกอัน เอฟ ซี อีกก่อนว่าหั่นน่ะ
ครับ
ให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับฝันได้เป็นตัวเลย
เออโคโลเลยสามสี่กับสามห้าจังอยู่
ง่ายๆครับพี่น้อง
เอ้ยเอ้ยจังอยู่ว่าจังไดอีกแล้วบาดนี้
เออจักสิว่าจังได คันแม่นเอ่อเอาไปวิ่งนี่เอาไปแล่นนี่คือสามกับสี่นี่บ่ครับมันไหนเนาะเออสิ
จังว่าคือจะคือคือว่าวิ่งคือเอาแบบนี้โลด
เอาแบบนี้เลยบ่
อย่างว่าแล้วถ้า เอฟ ซี มันสิเฮ็ดเอาเนาะ
ครับผม
มันก็ได้มาจังซี่ดิ
อืม แต่มาสองตัวโคโลน
มันสิจังซั่นมันสิเฮ็ดจังไดมันฝันง่ายๆนึงแหม
ครับ ครับฝันง่ายๆครับบ่นี้
เออมันสิแม่นบ่มันมันคือว่าสิอยากให้เฮาเอาถือเลขบ่ซั่นดอก
ครับผม เรียนอยู่
สามสี่กับสามห้า
สามสี่กับสามห้าเด้อครับเด้อเสี่ยจวนฝันได้เป็นตัวเลย
เออจะให้วิ่งจังไดล่ะบัด
เออบ่ได้บ่ได้ตีความฝันเลยบัดนี้
ค่ะ
จะตีจังไดบ่ให้ตียากบัด
บ่ให้ตีแก
มันคือแขนแท้บาดนี่คืออยู่จังได
ครับ ครับปานแม่ครู่ฝันได้งวดก่อนตัวนี้
อืมอืม
ค่ะ
อืมเป็นตัวเลย
เออคือผมมันฝันได้มันก็โทรหาผมเลย
ครับผม
ฝันเห็นเจ้าของที่นี่แหละ
โอ้แต่ของที่พื้นที่นี่นะครับ
เจ้า แม่นที่แปดเนี่ยซีซีน้ำเงินนะครับ
ครับผม
เออเพิ่นมาบอกเลยเขาแม่คู่ของมัน สี่สี่หกหกสี่นี่แหละเนาะ
ครับผม
เพิ่นบอกอีหลีว่าโทรไปหาผมอยู่ สี่หกหกสี่ที่ว่า ผู้ผู้เจ้าของที่อายุอ่ะนะยิ้ม
ครับ
ผู้เจ้าของที่ก็อายุหกสิบสี่
โอ
บ้าน้เลขที่เราสี่สิบหกพร้อมดิ
ครับ ครับผม
แต่เราเสียแล้วล่ะเจ้าของที่
เจ้าของที่อ่ะ
เออเสียแล้ว เลยไปถามบ้านเลขที่เพิ่น
อืม ครับ
ไม่ได้ตรงกันเหมือนวันนึงขนาด
อืมครับผม
ไอ้จะจะเอาได้น่ะสี่ของโอ้บ่เอาแล้วว่าเขาของกูนอนดอก
<laughs>
เออว่ามักว่ามักอีหลีครับเออบอกอีหลี
ครับผม
เออผมว่ามักอีหลีเลยวันนั้นที่
แต่ว่างวดนี้ก็ว่าฝันคักอยู่มันได้ฝันเป็นตัวเนาะเสียเนาะ
เออวัดเป็นตัวที่เราเพิ่นว่าจังไดล่ะบัด
ครับ ฝันใส่ขึ้นวันขึ้นวันพระสำดี
เออมันคือ
ก่อนก่อนวันพระเด้
แมนแมนมันก่อนมา
ครับผมเพราะว่ายามมื้อเช้ามากก็ได้เพชรบุญเนาะครับเนาะ
ฝันก่อนวันพระ
แมนนี่ล่ะ
ครับ
เออทำบุญก็ว่า ให้ เอฟ ซี ถือเลขหลายๆเด้อๆงวดนี้ว่าซั่นเอออธิษฐาน้
โอ
ให้พุ่นเด้
อธิเอ่อเสี่ยจวนกับอธิษฐานให้เพื่อ เอฟ ซี อยู่
เอออยากให้ เอฟ ซี เราถือว่าบ่บ่ถือก็ได้แค่ เอฟ ซี ถือ
ครับโอ้ครับสาธุสาธุด้วยครับเด้อ
เอออยากให้มันถืออีหลีเอ่อ
ครับผม
บ่ได้เพียงแจ็คเม็ดบอกรถได้เนี่ย
ครับ แขนแขนคือสามสี่สามหาเลย
เออมันมันมันผมบ่บอกผมเชื่อแต่ผมก็ได้มาสามสิบกับสามห้า
ครับผมครับผม
ค่ะ
มันน้อยๆตัวนึงเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันบ่ล่ะ
ครับ
แสดงว่า เลขไม่ใช่เป็นไทยสี่ไทยห้าเพราะว่า
เลขนี่สิเป็นไทยสี่ไทยห้า
แม่นคือว่ามันบอกสามสี่มันเรียกกันขึ้นมาจังซี่แม่นเนาะ
โอ้ครับ
ค่ะ
เนาะมันวิ่งก็วิ่งไปลักหน่วยไปรถไป
ค่ะ
ครับวิ่งวิ่งเป็นหลักหน่วยไปเลยแม่นบ่ครับ
เออลักสีปตองเลยสีกับหาไม่ไม่ได้อยู่ทางหลังเลยเนาะ
วิ่งสี่กับวิ่งหารบ่เสีย
เออวิ่งตัวนี้ซะ
ครับ
ถ่ายซี่กับถ่ายหาเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาชั่วๆไปโหลดจังซี่นะ
ครับ
เดี๋ยวผมว่ามันแม่นแล้วล่ะว่ามันนั่นล่ะเนี่ยอย่างเป็นสามหาคือสามสี่นี่แหละเลข
ครับ
ละแล้ว เอฟ ซี ซื้อสมมติว่าผมว่ามักสามก็เอาตัวอื่นใส่ก็ได้จังซี่นะเยี่ยม
ครับผมโอ้สี่กับหาในอยู่หลักหน่วยไปเลย
แม่นให้ให้แขนๆไปโหลดเนาะ
ป้าจับคู่ก็ให้จับคู่ให้เขียนๆ
อืม
บัดนี้เฮ็ดไอ้เลขวิ่งเลขแล่นกับแบบเขียนๆคือกันตัวนี้ ครับเป็นแต่สะอ่อนครับว่าหลายตัวครับงวดนี้คือสามสี่สามห้า
<laughs> เออวิ่งปักหลักเราก็ได้อ่าอ่าไทยซี่ไทยหาเราผมผมเพราะว่าไม่เป็นจังซั่นล่ะเนี่ย
ครับผม
เออมันได้หลายกว่ากันได้วิ่งปักหลักอ่าเฮาเรียกหลักมันน่ะ
ครับผม
เรียกหลักหน่วยจังซี่
ครับ
ซี่กับหาอยู่หลักหน่วยเด้องวดเนี่ยว่า
โอ
มันได้หลายก้ว่ากันเด้
ครับผม
เออมันบ่มันบ่ได้อยู่หลักร้อยหลักกันสิบเด้
ครับเฮาเฮาแบบก็ไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลให้มีไทยสี่กับไทยห้าได้รวดรางวัล
แม่น ได้วัดคุณภาพเลยว่า
<laughs> ครับผมได้ทุกรางวัลเลย
ยังไง เอฟ ซี เพิ่นได้นี่ล่ะที่ที่ฝากมาบอก
ครับผม
ไปทำบุญไปไปไปเออเนาะไปไปบุญกยาศาสตร์บ้านเฮาเนาะบ้านเฮา
ครับ งวดก่อนแม่กู้เขาจังๆนี่ก็บุญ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 เขาสากหน่อยนี่ครับ
แม่เขาสั่งมาบ่ได้เขาสั่งยังมันจะถือหลายบ่
เขาสากไงนี่บัด
ไปหาใหญ่น้ำวัดน้ำอันโรงหน้าเนาะ
<laughs> ครับผม
เออเอื้อนผีพ่อผีแม่ไม่กินผีปู่ ตาตายายเนาะ
ครับผม
เพิ่นพาเฮ็ดมาเนาะ
ครับ
ผมก็อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ผมก็ได้อธิษฐานว่า ถ้าออกสามสี่กับสามห้าเนี่ย ให้ เอฟ ซี ผมถือหลายๆเด้อ
โอ้สาธุสาธุครับสาธุครับผม
อืม ไอ้เพิ่นได้หลายๆเด้อเพิ่นไอ้เพิ่นดีใจเด้อจังซี่นะครับ
ครับผม ครับเสี่ยจวนเพิ่นได้ฝันแล้วครับเพิ่นก็คิดถึง เอฟ ซี ครับว่ามันได้แขนโพดบ่ได้ออกเป็นตัวเลยงวดนี้
แม่น ได้ได้คือไป
ครับบ่ได้ตีมันยากงวดนี้
บ่ได้ตีตีไปแล้วบ่ได้มาจังซั่นเนาะตีจังไดมันแล่นออกมานำกัน
ครับ ครับไปเอ่อที่สถานที่ราชการครับไปขอบ้านเลขที่
เออเออ
ค่ะ
อืม
ครับไปกดบัตรคิวเลียนรวยๆออกมา
เออมันเออผมกดยาวผมไม่ได้แล่นขึ้นไปสองอัน
<laughs> บ่แม่นทั้งบนทั้งล่างพุ่นบ่นี่เสี่ยจวน
คือสิแม่น โอ้ขอโทษด้วยนะนะครับสาม
เออ ครับ
ถ้ามันออกสามสี่
ครับ
สามสี่ก่อนแล้วก็สามสี่อยู่ล่างเนาะ
ครับ
เออมันตัวที่สองมันตัวเออสามหาดิ
ครับมันเพราะว่านี่บทไม่ลากนี่เรียกกันลงมา
เออ
ครับผมอ่า เอฟ ซี พิจารณาดีด้วยครับเด้อ
เออแรกๆมันออกก่อนนี่เนาะสามสี่
ครับผม
สามหาออกที่หลัง
ครับผม
แต่ว่าก็ขอโทษล่วงหน้าฮะมันเป็นจังสันอีหลีเนาะ
ครับผม
ก็จะเป็นอายคนอีกแล้วฮะเออ คือพอที่เกินคือออกคักแท้ก็จะว่าอีกละ
ค่ะ
ครับ
อยากให้มันถือนะครับที่ว่าเบาดิอยากให้ถืออีหลี
ครับ
อยากให้ เอฟ ซี ได้อีหลีครับ
เสียเพิ่นก็ยากการยากงานเพิ่นเนาะครับเพิ่นเพิ่นฝันครับเพิ่นก็อยากให้
เออ
เอฟ ซี ได้นำครับเอฟซี
แมน
ท่านใดมักก็ตามคันบ่มักก็ผ่านครับผมเออ
เออ เออถ้าว่ามันกับทีมไปเพราะไม่ยากเลย
ครับพิมพ์ไปเพราะว่าตัวเลขมันก็บ่หลายตัวเนาะครับ
ค่ะ
เออครับเออเฮาฝันจังซี่เฮาบ่เว้าจังซี่เนาะบ่ได้แต่งเติมอีหยังจังซี่นะครับ
ง่ายๆครับผม ครับผม
ถ้าถ้าถ้า มันได้แล้วเขาก็เว้าจังซั่น
ครับ
ผู้ว่ามักก็บ่ต้องบ่เอาจังซี่นะครับ
ครับผม
อย่าไปซื้อผู้ว่ามักให้ผู้มักเพิ่นซื้อ
ครับผม
เออถ้าจะมันถืออีหลีเด้ครับผมถือเป็นตัวกันเคยถือ คือคืออัน ปีกายนี่เนาะคือผมฝันว่าไปที่ดิน
ครับ
ผมฝันว่าผมเลยมันคิวแบบเดียวกันมันออกผมกดได้สิบสี่ได้เลยงั้นน่ะ
โอ้วันนั้นก็ได้สิบสี่
ออกสิบสี่อีหลีนะครับ
อืมงวด
ออกสิบสี่ล่างมา
โอ้ เอฟ ซีฟัง
แต่หลายปีแล้วล่ะปีกายถึงปีก่อนนี่แหละ
ครับ เพราะว่าเสี่ยจวนฝันแม่นนะครับเด้อปานตาเห็น
อืม
ครับงวดนี้ไปงวดต้นโดนฝันว่าไปกดบัตรคิวได้สิบสี่
แม่ไปไปที่ดินนะเบอร์สิบสี่ได้ได้ออกที่สิบสี่ครับบ่กลับเลยได้ก่อนกันก็ได้
โอ้
งวดนี้ได้สามสี่กับสามห้า
ค่ะ
โอ้ยิ้มก็ต้องไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไปแล้วกัน
เออต้องเอาไว้เด้อต้องเอา
ค่ะ
เออต้องเอาไว้แล้วครับ
ไว้ต้องจัดไว้ให้ยิ้มไว้ห้า
ครับ
ค่าถือรถที่หนึ่งหรือหรือว่าอายคนตีฮะ
ว่ามันใกล้สิออกพรรษาแล้วดิ
จะได้กับบุญเนาะ
ครับผม
เออจะได้ก็เป็นบุญเป็นเอ่อเกี่ยวเข่าแหละ
ครับ
ก็สิได้ได้เงินได้ค่ำยังไงเพิ่นไป ซื้อสามสี่สามห้า
สามสามสี่สามหาไว้เออ
ไว้ เออพ่อพ่อได้เอาเงินไปเกี่ยวเข่า
ครับหรือว่ามักตัวอื่นเสี่ยวซี่กับหาเอาติด
ได้ได้ได้คือกัน
ได้ได้เลยครับผม
เออหามักสองเอาสองสี่สองห้า
ครับผม
แต่มักหนึ่งเอาหนึ่งสี่หนึ่งห้ากระจกสุด
ครับ ครับก็เอาตัวเลขของเสี่ยจวนที่เพิ่นอันนี้มาให้ครับก็ไปใส่ครับตัวเลขครับผม
บ่ต้องกลับหรอกวันนี้คือว่าบ่ต้องกลับหรอกครับ
อ้าว เอฟ ซี บ่ต้องกลับว่าซั่นงวดนี้มึงดู
บ่ต้องกลับหรอกมันเป็นจังซั่นดิ
ครับอ่า
แต่ว่ามันเห็นคักอีเรียนหลายๆมาสามสี่สอง
แต่ว่าเสี่ยจวนนี่เคยฝันแม่นมาหลายหลายงวดต่อหลายงวดเลยครับ
เออคือผมเคยฝัน
ค่ะ
ครับผม
ตั้งแต่ ช่วงนั้นเนาะผมได้สิบสี่
ครับผม
คือไปอยู่ที่ดินอันนี้ไปไปอำเภอนั่นนะ
ครับ
ที่แรกกันอยู่ไปไปที่ดินไปเขาคิวก็ได้หมายเลขสิบสี่ออกสิบสี่ดีมัน
โอ้ครับผม
แต่บอกไม่คือไม่แต่เมื่อนี้ล่าสุดนี่คือสามสี่กับสามห้า
ครับ ล่าสุดนี่ครับเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมนี่
เออ
กดได้สามสี่กับสามห้าละไป
เออเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าสามสี่นี่แรงลงมาก่อนบ่ครับคุณจังได
บ่แรกคือไปใช่ไหม
แรงขึ้นไปก่อนโอ้
เออ
อย่างมันสามสี่อยู่บนสามหาอยู่ล่างอยู่บ้านนี่
แต่ว่าที่เป็นยังไงก็มันแรกขึ้นไปก่อนแล้วมันเรียกช่วง
ค่ะ
<laughs> เรียกอยู่
เออ
โอ้สามสี่ก็ออกก้อนตัวกันนะครับ
มันออกก่อนนี่
เออสามสี่มันออกก้อนก็อยู่
มันก็ต้องไปเรียงล่างตัว
เป็นเลขล่างครับ
ค่ะ
อืม
เออเพราะว่าอ่า
สามหามันออกที่หลังเลย
สามหารออกที่หลัง
ค่ะ
เออออกข้างสุดท้าย
ครับผม ออกครั้งสุดท้าย
<laughs> ถึงแม้ว่าล่ะ
<laughs> ครับผม
อะไร เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
ครับผม
เออหาหามันแม่นอีหลีจังซี่
ครับ
เนี่ยมันฝันเอาเนาะมันบ่ได้คือผู้อื่น
ครับผม
เพราะมันแลกอีซ่องเลขหยังมาจังซี่นะครับ
ครับบ่แม่นเลขซ่องบ่แม่นเลขหยังครับอันนี้เลขสายฝันครับ
แม่น สายฝันบ่แม่นเลขอีหยังบ่แม่น
สายฝันนอนฝัน
วงนอกวงในอีหยัง
ค่ะ
เลขลับอีหยังบ่มีครับ
ครับผม ครับผม
มีแต่ตัวตรงสิได้ฝันได้ก็ได้เป็นโตจังซี่
ฝันฝันแบบแม่นๆเลย
เออมันแม่นก็ก็ไข่
ครับ <laughs> โอ้ร้อยงวดเดียวหัวตะพานงวดเมื่อกี้ได้เสียจวน
แม่น
ค่ะ
ครับผม
มันว่าผมบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ครับ
แต่ว่าให้วิ่งให้วิ่งซี่กับหาแล้วก็บ่พลาด
ขันแม่นวิ่ง
อยู่ท้ายว่าผมคิดว่า
โอ้ครับผม ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยจวนหลายๆนะครับเด้อที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นเพิ่นก็ยากการยากงานเพิ่นเพิ่นก็ยัง
อืม
ค่ะ
มาแบ่งปันแนวทาง
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี แล้วก็คิดฮอด เอฟ ซี นำไปเฮ็ด
ค่ะ
อืม
บุญก็ยังบ่ลืม เอฟ ซี ยังอธิษฐานให้เอฟ
แม่น
ซี ได้โชคได้หมานำคันเอาตัวเลขตัวนี้มาแบ่งปันให้แล้วคุณนี่บ่ธรรมดาได้เสี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอออยากให้ตัวนี้นะจะบอกให้เจ้าตัวนี้เด้อกากาไว้นะ
จวนก็ได้ ครับผม ครับผม โอ้ครับผม
ให้ออกให้เพิ่นได้เด้อจังซี่นะ
ครับโอ้ครับ
ค่ะ
เนี่ยเอิ้นเพิ่นมากินข้าวสากข้าวหยังจังซี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
รับเอ่อไอ้สังฆทานเพิ่นแล้วเพิ่น ก็ขอให้ได้ออกตัวนี้งวดเนี่ย
ค่ะ
ให้พิเศษให้เพิ่นแน่จังซี่
ครับผม ครับ
พิเศษบ่ต้องกลับเนี่ย้
โอ ตั้ง
ให้ให้พิเศษ เอฟ ซี แน่จังซี่นะ
ครับ อธิษฐานไว้ดีครับ
เอ่อจัดจัดเตรียมให้จักบาทเด้อจังซี่สามสี่กับสามห้า
ขอบคุณเสี่ยจวนหลายๆได้จ้าว่าท่านว่าอ่าครับผม
เออครับขอบคุณหลายๆก็อยากให้เพิ่นได้เนาะนั่นนั่นฝันจังซี่
ครับผม ครับ
เออไปทำบุญมาแล้วก็ ยังไม่ได้ดีๆแล้วมื้อนี้
ครับผมเป็นแนวดีๆครับ
เออมื้ออื่นก็ทารับทรัพย์
ครับผม
เออ ตื่นเช้ามากก็ทารับทรัพย์เลย
มือตัวครับวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
เออเออวันที่หนึ่งละ
ครับวันที่หนึ่ง
มื้อวันที่สามสิบ
มือวันที่สามสิบ
ค่ะ
เออวันนี้มันฝันก่อนดิ
ครับผม ครับมันฝันก่อน
แต่มาก่อนเนาะ
ซึ่งถือว่ามือนี้เป็นมือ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 ว่างพอดี
เออแม่นแม่นแม่น เออให้เพิ่นไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้มันยังบ่รอเนาะ
ครับ ครับผม <laughs> ยัง
สามสี่สามห้า
อ่ะครับ เอฟ ซี เฝ้าไปยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อสามสี่กับสามห้า
เออ
ค่ะ
คันผู้ค้านกลับก็ต้องกลับก็ได้วันเสียคนว่า
บ่ต้องกลับ
ค่ะ
เออว่าต้องกลับพี่น้อง
ก็ได้ อืม ให้เอาเป็นไทยไทยซี่ไทยหารถซื้อหน่อยๆจังซี่
ครับแม่นเอาตัวใดมาใส่ก็ให้ติดไทยสี่กับไทยห้า
เออ
ครับผม
เออเพราะมันแม่นแล้วล่ะเนาะ
นี่มันบอกแข่งคักบอกแข่งคักอย่างนี้ดิ
เออวันนี้มันเคยฝันแบบนี้ก็ได้บอกแบบนี้
ค่ะ
ครับผม
เออก็ยังให้เพิ่นได้เนาะ
ครับ ครับขอบคุณขอบคุณเสี่ยจวนหลายๆด้วยครับเด้อที่มาแบ่งปันแนวทางให้เอฟ
ครับครับ อืมอืม
ซี ครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟซีเด้อ
ครับครับผม
ค่ะ
ไอ เอฟ ซี ผู้ขาร่ำรวยเงินทองเด้อสาธุร่ำรวยร่ำรวยครับ
สาธุสาธุครับ
ครับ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 
อ่าเสี่ยจวนโทรมาหอปูดวน
ค่ะ
ครับเพราะว่าฝันดีครับทุกท่านเมื่อคืนนี่ก่อนมือไปทำบุญก่อนมือวันพระไงครับเพราะว่าหลังจากหกทุ่มมาก็เป็นวันพระแล้วดิ
ค่ะ
ครับเสี่ยจวนฝันว่าครับไปขอบ้านเลขที่หลังใหม่ ครับอ่าเลยไปกดครับไปกด เลขไว้บัตรคิว
ค่ะ
ครับเลขไหลออกมาครับเป็นอ่าตัวเลขเนาะครับเนาะสาม สามสี่แล้วก็สามห้าแต่ว่าสามสี่ครับไหลออกมาก่อน ครับ ครับผม อ่าครับอ่าทักไปทางไลน์นะครับเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมครับทักทักไปทางไลน์ครับคุณอ่าบุญญาณบุญชาญครับอ่าครับอ่าทักไปทางไลน์นะครับเดี๋ยวญาติยิมจะเปิดอ่านครับมือคุณละครับวันที่ อ่าเมื่อนครับเดี๋ยวทางช่องจะนำขึ้นถวายให้ได้อครับเด้อครับมือนี้เป็นมือวันพระครับทักไลน์ไปทางไลน์ได้แอดยิมไปจะเปิดอ่านแล้วครับผมครับ ครับเสี่ยจวนเนาะครับเนาะเสี่ยจวนฝันว่าครับไปสถานที่ราชการ ครับผมไปขอบ้านเลขที่อยู่อำเภอ ครับไปกดบัตรคิวเนาะครับเนาะเลขสามสี่แลนขึ้นมาก่อนแล้วก็เลขสามห้าแลนตามขึ้นมาที่หลัง ครับพี่น้อง ครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเสี่ยจวนเนาะครับเนาะคันตะก่อนๆคันฝันเห็นแบบว่า ไปขอเรื่องที่ดินนั่นสิเรื่องที่ดินเรื่องอย่างนี้ฝันแม่นปานตาเห็นนะครับเด้อครับคือปีกายนี่ครับเพิ่นก็ฝันว่า ได้ไปขอบ้านเลขที่หรือว่าขออย่างนี้ล่ะ ครับไปกดบัตรคิวคือกันครับแล่นออกมาสิบสี่ตัวเดียว ครับผมแล่นออกมาสิบสี่ตัวเดียว ครับออกแบบว่าได้กลับเลยครับพี่น้องครับงวดนี้คือกันครับเสี่ยจวนฝันว่าไปขอบ้านเลขที่แต่ไปกดบัตรคิวครับกดอ่ากดบัตรคิวออกมาครับสามสี่แลนออกมาก่อน สามหาแลนขึ้นมาที่หลัง ครับผมแล้วก็สำหรับสายวิ่งสายแลนนะครับเด้อครับงวดวันที่อ่า หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสายวิ่งสายแลนครับ งวดนี้ เสี่ยจวนวิ่งให้ สี่ กับห้าเด้อครับเด้อวิ่งสี่กับวิ่งห้าครับสำหรับสายวิ่งสายแลนนะครับเนาะเสี่ยจวนวิ่งสี่ กับวิ่งห้าเด้อครับเด้อสายวิ่งสายแลนครับอันนี้คือตัวเลขของ สายฝันเงินล้านครับผมสายฝันเงินล้านครับ เอฟ ซี ท่านใดมักก็ตาม ขันบ่มักกะพานนะครับเด้อทางช่องเป็นแค่แนวทาง ครับใส่วิจารณญาณในการรับชม ครับผมอันนี้ ความฝันของเสี่ยจวนครับ อ่า เอฟ ซี ท่านใดครับเป็น เอฟ ซี ของเสี่ยจวนครับก็ขอให้โชคๆมันๆครับลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการเสี่ยจวนก็ว่าแม่นคิดบ่คิดนำ เอฟ ซี เด้ ครับเพิ่นว่าเพิ่นไปใส่บาตรหรือว่าไป ใหญ่ข้าวสาก
ค่ะ
ครับเสี่ยเพิ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อ เอฟ ซี อยู่ครับเสี่ยไปแล้วบ่ครับ
ครับครับไปแล้ว
ครับครับขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรครับผม ครับ
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับเพิ่นก็ ตั้งจิตอธิษฐานให้ เอฟ ซี คือกันเพราะว่า เอฟ ซี ได้ครับ เอฟ ซี ก็ได้สร้างบุญ อ่าเพราะว่าก็สร้างบุญซอยแม่ครู่เนาะครับก็ถือว่าเพิ่นได้ซอยบุญคือกัน
ค่ะ
ครับเพราะว่าเสี่ยจวนบ่ค่อยได้มามีคัน เอฟ ซี ได้โชคได้หมานำเสียเสียเพิ่นครับก็ได้ซ้ำเพิ่นได้ได้บุญคือเก่า ครับก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านครับได้เบิ่งคลิปแล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆครับลำๆได้รวยคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเสี่ยจวนยังย้ำความเด้แตงโม งวดนี้
ค่ะ
สามสี่กับสามห้านี่บ่ให้กลับ
ค่ะ
บ่ต้องกลับดอกเด้อว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นว่าอ่าพี่น้องฟังดีๆพิจารณาครับสำหรับ เอฟ ซี จะเอาไป หาใส่ตัวเลขกับตัวเจ้าของมัก
ค่ะ
ครับก็ให้มีสี่กับมีห้าอยู่ไทย ครับผมบ่เฮาสิมักเก้าสี่เก้าห้าบ่หกสี่หกห้าหรือว่าจังสี่นะครับแล้วแต่เฮาสิเอาไปจับใส่ตัวเลขเฮาครับสำหรับตัวเลขคำนวณของแม่ครู่ครับ ผมที่สิบอกไปนี่
<chuckles>
<laughs> ครับอาแม่ครู่กับแม่ครู่ก็ได้บอกกันนะ
ค่ะ จวนจวนจ้อแล้วค่ะบอกเลยค่ะ
ครับจวนจวนแล้วครับคือสิบอกได้นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับอ่าเลขคำนวณเอาครับเลขฝันกับแม่ครู่เอาใส่กันเลยครับพี่น้อง ครับผมเอ็ดยิมกับแม่ครู่ก็ให้มาไปแล้ว ครับ เอ็ดยิมเปิดหาก่อนครับ แป๊บเดียวนะครับเด้อ ครับ แม่ครู่กับ คำนวณได้ครับงวดนี้ครับกระตรงกับเสี่ยจวนตัวแสดงโม่
ค่ะ
ครับแม่คู่คำนวณได้นะครับศูนย์กับห้านะครับเด้อ ครับแม่คู่แม่คู่คำนวณได้ศูนย์กับห้า ครับผม งวดนี้แม่คู่วิ่งให้เลยครับ ห้ากับศูนย์ตรงกับของเสี่ยจวนตัวหนึ่งของเสี่ยจวนห้ากับสี่ ของแม่คู่ศูนย์กับห้าครับผม สำหรับงวดแต่ฝันแต่ต่องวดก็ว่าได้ครับแม่คู่ว่าฝันว่าพ่อล่างๆนี่แหละจักสิแม่นบ่แม่นดอกไอ้ เอ่อแต่ยิ้มว่าซั่นว่าแม่คู่ว่าฝันว่าเก้าเจ็ดว่าซั่นว่าแต่ว่าอันนี้เป็นความฝันแต่ก่อนแต่ว่าแม่คู่มาฝันล่าสุด
ค่ะ
ครับมาฝันล่าสุดเนาะครับเนาะฝันแล้วที่วันที่ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ที่ปูปูบอกวันที่ยี่สิบเจ็ดให้แม่คู่ฝัน ครับผมฝันว่า เลข ได้เลขแปดสี่
ค่ะ
แต่ว่าสิบเก้าเห็นพอล่างๆ
ค่ะ
แต่ว่าแปดสี่เห็นเห็นเห็นแบบว่า เห็น เห็นชัดๆเลยว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นความฝันของแม่คู่อันตัวเครื่องๆนี่เป็นเลขคำนวณนะครับเด้อ
ค่ะ
ศูนย์กับห้า ครับผม แต่ว่าแม่คู่ก็บอกคำหนึ่งคือมันสิเป็นซีซีซะซั่นว่า
ค่ะ
ครับแต่แอดยิมก็จำความฝันของแม่คู่บ่ได้ฝันว่าเห็นแม่ยิ่งว่าจังไดนี่ล่ะ
ค่ะ แม่ยิงกอดกันค่ะ
ครับเห็นแม่ยิ่งกอดกันครับแม่คู่ฝันเห็นแม่ยิ่งกอดกันนะครับเด้อครับอ่าคือมันสิเป็นซีซีซะว่าซั่นเฮาก็กันไว้นํครับขันมักก็ตามแต่ว่าอย่าลืมว่าความฝันของแม่คู่งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่
ค่ะ ค่ะ
ครับสี่หกเข้าตรงๆเลยครับ
ค่ะ
ครับผมงวดนี้ครับแม่คู่ฝันได้แปดสี่
ค่ะ กันสี่สี่เนาะ
ครับ แล้วก็สิบเก้าเห็นพอล่างๆ ครับแต่ว่าซีซีว่าไม่ไม่ยิ่งกอดกัน
ค่ะ
ครับ แต่ว่าเก้าเจ็ดนี่คือฝันตั้งแต่ตองวดแล้ว
ค่ะ
ครับอ่าอันนี้แม่ครู่ก็ไปหยิบไปหาไว้อยู่
ค่ะ
ครับว่ามันฝันเร็วโพดนะครับก็เลยเอาเป็นฝันตัวสุดท้ายครับวันที่ยี่สิบเจ็ดคือปูวานละครับก็อย่าลืมแล้วล่ะสองเจ็ดอ่ะฝันว่า ครับฝันวันที่ยี่สิบเจ็ดครับอันไหนก็ไปหยิบไปหาไว้ครับอันไหนก็บ่แน่บ่นอนเนาะครับเนาะ
ค่ะไปเอาแต่แปดสี่ก็สิลืมไอ้นั่นเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ลืมวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ที่ปู่ตาให้แม่ครูเราฝัน
ครับผมวันที่ยี่สิบเจ็ดแม่คู่ปูจะให้แม่คู่ฝันมาสั่นครับแม่คู่กับฝันได้แปดสี่
ค่ะ
ชัดเจนอยู่แปดสี่แต่ว่าสิบเก้าพอล่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ฝันเห็นแม่ยิ่งกอดกันครับแม่คู่เลยตีเป็นหานเฮือนสิเป็นบอกซีซีซะว่าสั่นว่า
ฝันวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับเข้ากับกันไว้เนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเสี่ยจวนครับอ่าเสี่ยจวนวิ่งให้ห้ากับสี่งวดนี้ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ให้น้อยๆแคนๆครับพี่น้องครับเสี่ยจวนให้ก็คือ วิ่งห้ากับวิ่งสี่สองตัวจับคู่ให้ที่แรกเขาสิบ่ให้วิ่งเด้
ค่ะ
สิจับตัวให้สองตัวเฉียนๆเลยว่าซั่นว่า
เสี่ยจวนน่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าเสียแบบเฉียนๆให้เลยว่าซั่นว่างวดนี้ว่าซั่นว่าสุดล่างตาสามสี่สามห้าครับอันนี้ตัวเลขของเสี่ยจวนนะครับเด้อมักกะตามกันบ่มักกะพาน
ค่ะ เพราะว่าทางช่องให้เป็นแค่แนวทางค่ะ
ครับ ครับท่านช่องให้เป็นแค่แนวทางครับอ่าครับผมใส่วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ค่ะ เป็น
ครับเบิ่งเพื่อความบันเทิง
ค่ะ ค่ะ
ครับครับนี่นะครับเรื่องตัวเลขของเสี่ยจวนครับอ่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณครับอ่า ที เอฟ ซี ครับอ่าท่านช่องลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับกับเกาดูหน้านะครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ่งคลิปให้ตลอด
ค่ะ
ครับก็ขอให้วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ครับก็ขอให้ลูกหลานปู่ชีพขาวปู่ตาหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของแม่ครู่หอมหวนทุกผู้ทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศครับที่ร่วมบุญกันมาระยะห้าหกปีนี้ครับก็ขอหนึ่งวันที่หนึ่งตุลาคมครับก็ขอให้เบิกบุญได้ทุกผู้ทุกคนให้เงินล้านแตกทุกผู้ทุกคนครับโศกๆมันๆลำๆรวยๆว่าว่าจะเป็นตัวเลขของเสี่ยจวนครับสามสี่สามห้าครับหรือว่าของแม่คู่เลขคำนวณของแม่คู่กับศูนย์กับห้าครับหรือว่าจะเป็นเลขปูตาเฮ้าสิบเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ครับหรือว่าหกเก้าศูนย์อย่าลืมนะครับเด้อเลขต่ออายุปูตาต่ออายุให้แม่คู่ครับเมื่อนั้นครับทั้งช่องขึ้นส่วนตัวครับก็บ่ได้ว่าสิขึ้นขอช่วงขอมันหรอกครับก็ขึ้นทำธุระส่วนตัวนี่ละครับปูบอกว่าสิเฮ็ดสิสร้างพระมหาเจดีย์แล้วคันพ่อบ่ต่ออายุให้แม่คู่คันอายุแม่คู่ห้าสิบเอ็ดปีเฮ็ดบ่แล้วยิ้มว่าซั่นว่า ว่าสิต่ออายุให้แม่คู่ค่อยเสียค่อยสิสร้างแล้วครับปู่ให้แม่คู่ต่ออายุให้แม่คู่มื้อนั้นครับ เก้าร้อย เก้าร้อยหกสิบปี ครับให้มื้อแรกเลยครับเด้อแต่ว่าบ่ได้ทำคลิปครับพี่น้องอ่าแอดยิมก็เอามาอ่าบอกพ่อแม่พี่น้องสายบุญครับทุกๆท่านเนาะครับและการเมื่อต้องวดครับปู่บอกแล้วปู่บอกว่าสิบ่บอกอีกได้แตงโม
ค่ะ
ครับมือต้องวดครับปู่บอกตัวเดียวโคโลครับคือห้าเจ็ด ครับ เอฟ ซี จำได้บ่ครับกลับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อครับขันมักกะตามขันบ่มักกะพานครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ
นี่ละมั้งค่ะ เนาะค่ะ
ครับปูให้ต้องวัดครับอ่า ครับผมให้แอดยิมว่าแอดไอไอไอ เกขาเหียนเพิ่น
ค่ะ
เรือเพิ่นเพิ่นขอบอกยิ้มแล้วว่าเปลี่ยนชื่อข่อยได้บ่ท่านว่า
ค่ะ
เกขาเหียนเปลี่ยนเอื้อนข่อยยุกิได้ว่าอันพญายิ้มมาท่านว่าครับอ่ะเปลี่ยนเป็นอันเก เกเกเกยังก็เกยุกิเลยครับเด้อ <laughs> ครับเป็นเกยุกิแล้วครับอ่าเพิ่นได้นำต้นผ้าป่ามาเพิ่นมีโชคมีหมาน
ค่ะ
ครับอ่าแอดยิมก็ปู่บอกว่าคือบ่ตัวยอดว่าซั่นยิ้มแล้วเงินแบ่งยี่สิบเนาะครับ แต่ไปเสียบน้ำต้นอ่าผ้าป่าของอ่าเก ยุกิเกเฮียนแหละครับ
ค่ะ ปู่ก็เลย
ปู่ก็เลย
เอาคืนให้เนาะ
เอาขึ้นให้เอายิ้มว่าซั่นว่าเงินแบ่งเศร้าแหละครับเอาขึ้นให้แต่ว่าเลขท้ายมันลงท้ายด้วยสามหกศูนย์ในแตงโม
ค่ะ สามหกศูนย์ค่ะ
ครับสามหกศูนย์
ค่ะ นี่เนาะค่ะ เป็นสามหกศูนย์ค่ะ
ครับสามหกศูนย์ครับผม
สามหกศูนย์ค่ะ
ครับ แล้วก็ปูให้แล้วก็ต้องงวดก็ถือว่าหาเจ็ด
ค่ะ หาเกตปู่บอกว่า เลขมันจะออกวันที่หนึ่ง มันบ่ได้ออกวันที่เก้าสิบค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
พินิจพิจารณาเบิ่งคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ
ครับไปเบิ่งด้วยครับคลิปคลิปวันที่คลิปวันที่สิบเจ็ดเนาะแตงโมเนาะ
ทุกตัวเลขเนาะค่ะ ค่ะ
ครับอ่ะกับขอ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านโชคโชคมันมันว่าจะเป็นตัวเลขที่ปู่ต่ออายุให้แม่คู่เก้าร้อยหกสิบปีหรือว่าหกร้อยเก้าสิบปีครับเฮากลับไปกลับมาจังซั่นล่ะครับครับแล้วก็อ่าหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
ครับเป็นอ่ายอดเจดีย์หรือว่า ปู่บอกว่าให้ออกค่าข้าวสารคนละสิบเจ็ดบาท
ค่ะ
ครับพี่น้องก็อย่าลืมครับก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับอันใดก็บ่แน่บ่นอนเนาะครับเนาะอ่ะครับก็ขอให้ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านโชคโชคมันมันลำลำรวยๆแต่ว่ามื้อนั้นครับอีกมื้อนึงแต่หมู่แอดยิมก็ลืมคือกัน ครับปู่ให้แอดยิมแล่นลงมาดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เกียรหก ครับอ่าเอาสองใบซั่นให้ลงท้ายด้วยสิบหกเอามาสองใบก็มีสองใบอีหลี
ค่ะ ค่ะเจ็ดหนึ่งหกค่ะ
ครับ เจ็ดหนึ่งหกครับพี่น้องอ่า เอฟ ซี ท่านใดมักก็ตามเด้อครับเด้อขันบ่มักก็ผ่านมันก็หนึ่งเจ็ดก็แม่นได้หนึ่งหกก็แม่น
ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเจ็ดนี่บอกให้ยิ้มลงมาหยิบค่ะแต่
ครับบอกให้ยิ้มลงมาเย็บเอาสองใบได้ยิ้มทันมี
ค่ะ แต่ว่าคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ค่ะ เพิ่นขายเบิดค่ะ
ครับผม
ยิ้มเลยบ่ได้
ปู่บอกว่าจ้างก็บ่มีว่าซั่นว่า
ค่ะ
<laughs> ลงไปบ่มีดีครับพี่น้อง
ค่ะผู้ใดที่หยิบตาม
ครับ
เสียยิ้มเนาะค่ะ เราก็จั่งไป
ครับ
หาเบิ่งค่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเราค่ะ
ครับกลับไปครับ
ลงท้ายด้วยสิบเจ็ดค่ะ
ลงท้ายด้วยสิบเจ็ด สิบหกแล้วครับเพราะว่ายิ้มลงไปยิบให้อ่าเกกตาเพิ่นเกกตาไอ้
ค่ะ
เก
ค่ะ
กระต่ายเนาะ
ตานางกระต่ายปู่ตาเราล่ะค่ะ
ครับเกนกแล้วครับ ก็คือเจ็ดหนึ่งหกครับอ่ะครับก็ขอให้โชคๆมันๆกับตัวเลขของเสี่ยจวนด้วยครับเด้อสามสี่สามห้าวิ่งสี่วิ่งห้าครับให้โชคโชคมันๆครับโชคโชคมันๆลำลำเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ท่านช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะบ่หลายโตค่ะ โชคหมานซุผู้ซุคนค่ะ